ข้อเสนอเชิงนโยบาย template นี้เป็น template ให้สำหรับผู้ประเมินใช้ในการจำแนก เราได้รับ นโยบาย มานะครับว่า ข้อเสนอเชิงนโยบายต้องไม่ใช่ข้อเสนอแนะ ต้องไม่ใช่เป็นบทที่เป็นบทสรุปที่เป็นข้อเสนอแนะอยู่ในเล่มรายงานผล อาจจะต้องทำแยกเล่มไปหรืออยู่ในเล่มนั้นแต่เป็นอีกส่วนหนึ่งแยกออกไป ตัวเกณฑ์เนี่ยไม่ได้บอกถึงคุณภาพเนื้อหาของข้อเสนอเชิงนโยบาย ขอให้มีแล้วเสนอไปยัง ศึกษาธิการภาคของภาคไปที่ปลัดถือว่าจบ แต่การจะวิเคราะห์ว่ามันเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายหรือไม่ บางทีหลายหน่วยเขียนมาก็มี2หน้าประมาณ10ข้อ นะครับ หรือมากกว่านั้น แค่นี้จะไม่ผ่านนะ ท่านจะต้องมีองค์ประกอบที่แสดงให้เห็นได้ว่าการได้มาซึ่งข้อเสนอเชิงนโยบายนั้นเนี่ยมันครบ3องค์ประกอบในหน้าที่2นี้หรือไม่ แนวทางเนี้ย ทางกบรสปก็ไปเอามาจากมหามกุฏราชวิทยาลัย มันอ้างอิงจากการทำวิจัยแต่มิได้ให้ทำวิจัยนะครับ แต่ดูแล้วมันก็เหมือนวิจัยไกลๆนั่นแหละ ท่านต้องตอบให้ได้ว่าข้อเสนอเชิงนโยบายของท่านนั้นมีที่มาครบ3องค์ประกอบนี้หรือไม่ องค์ประกอบที่1ในการกำหนดข้อเสนอเชิงนโยบาย ท่านจะต้องมีการได้มาซึ่งข้อมูลจากหลากหลายแหล่ง คล้ายๆกับการวิจัยแบบผสม มาประกอบกันในการทำข้อเสนอเชิงนโยบาย เช่น มาจากการสังเกตหรือสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมาย ข้อมูลที่ท่านได้ที่เกี่ยวข้องกับข้อเสนอเชิงนโยบายนั้นมาคืออะไร ข้อมูลบริบทของหน่วยงานที่เราไปทำวิจัย ซึ่งไม่ได้ทำวิจัยนะครับ หรือดูจาก best practice จากกรณีตัวอย่างที่เขาสำเร็จแล้ว รวมถึง ข้อมูลที่เป็นทุติยภูมิ เช่น ข้อมูลเชิงวิชาการทฤษฎีผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ท่านต้องหาจากหลายแหล่งตรงนี้ เมื่อได้ข้อมูลเหล่านี้แล้ว ท่านก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์เพื่อกำหนดประเด็นหรือหัวข้อในการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย เช่น วัตถุประสงค์เป้าหมายที่คาดหวังให้เกิดขึ้น ข้อมูลเหล่านี้นำไปสู่วัตถุประสงค์เป้าหมายอะไรที่เราอยากให้เกิดขึ้นในการทำข้อเสนอเชิงนโยบายนี้ นำไปสู่แนวปฏิบัติหรือแนวทางดำเนินการอะไรเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เหล่านั้น มีเงื่อนไขกลไกสนับสนุนแนวทางแนวปฏิบัติเหล่านี้หรือไม่ ข้อเสนอเหล่านี้ท่านต้องทำเป็นประเด็นหลักประเด็นรองที่เชื่อมโยงกัน ขยายความอธิบายซึ่งกันและกัน แก้ปัญหาได้และเกิดสิ่งที่ดีกว่าเดิม ท่านต้องแสดงให้เห็นได้ว่ามีข้อมูลมาแล้ว วิเคราะห์กำหนดประเด็นเหล่านี้แล้ว สัมพันธ์กันอย่างไร เพื่อนำไปสู่ตัวข้อเสนอเชิงนโยบาย ทุกข้อเหล่านั้นที่ท่านเสนอ จากนั้นท่านต้องมาคาดคะเนโอกาสในการปฏิบัติของข้อเสนอเชิงนโยบาย ที่มาจากข้อมูลเหล่านั้นด้วยว่า ปัจจัยเหล่านี้ ท่านวิเคราะห์แล้วมันจะทำให้ข้อเสนอเชิงนโยบายนั้นนำสู่การปฏิบัติได้หรือไม่ เช่น มีการวิเคราะห์อำนาจของผู้มีส่วนได้เสียที่จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจนโยบาย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านเป็นค่ายมือถือ True AIS dtac ท่านจะมีนโยบายบอกว่าเดี๋ยวเราจะปรับแพ็กเกจปรับโปรโมชั่นปรับราคา แล้วนำไปสู่การทำสิ่งนี้นโยบายนี้ จะเป็นไปได้หรือไม่ ก็ต้องมีการวิเคราะห์ตลาดก็คือตัวผู้รับบริการหรือผู้รับผลกระทบที่เป็น stakeholder ถ้าส่วนใหญ่แล้วเขามองว่าแคมเปญของท่านออกมาเนี่ย มันไม่ work เพราะฉะนั้นต่อให้ท่านนำไปมันจะไม่เกิดขึ้น เขาก็จะย้ายค่ายไปใช้ของคู่แข่ง แสดงว่าข้อเสนอนี้นำสู่การปฏิบัติไม่ได้ เพราะผู้มีอิทธิพลกำหนดแนวทางมาแล้วว่าแนวโน้มว่าเป็นไปไม่ได้ หรือเวลาท่านทำแผนพัฒนาการศึกษาของจังหวัด ในนี้มันจะเกี่ยวข้องกับผู้คนกับหน่วยงานมากมาย สุดท้ายแล้วตัวกิจกรรมโครงการหรือ output จำเป็นที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากชุมชน ภาคธุรกิจภาคประชาสังคม ภาคท้องถิ่นที่อยู่ในจังหวัด เขาจะต้องให้ข้อมูลเข้ามาร่วมมือร่วมดำเนินการ ตรงเนี้ยเขาจะเป็น stakeholder ที่มีอำนาจในการ ส่งผลต่อข้อเสนอเชิงนโยบายของท่าน ดังนั้นท่านต้องไปสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจดึงเขามาเป็นภาคีเครือข่าย สร้างความร่วมมือใช้กลไกเหล่านี้เพื่อให้มั่นใจได้ว่า อำนาจของผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยจะยืนอยู่ข้างท่าน แล้วจะทำให้ข้อเสนอเชิงนโยบายนี้ไปสู่ความสำเร็จในการปฏิบัติได้ ท่านต้องวิเคราะห์ประเด็นพวกนี้รวมถึงวิเคราะห์ศักยภาพองค์กรนะครับว่ายกตัวอย่างเช่น ท่านจะมีข้อเสนอเชิงนโยบายเรื่องของการพัฒนา สื่อ e-learning ที่ใช้ AI เข้ามาช่วยในการขับเคลื่อน Interactive โต้ตอบระหว่างผู้เรียนกับตัวหลักสูตรในระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องดูว่าข้อเสนอเนี่ย ถ้าจะไปขับเคลื่อนแล้วเนี่ย คนของท่าน เทคโนโลยีของท่าน งบประมาณของท่าน องค์ความรู้ของท่าน การเท่าทันเทคโนโลยีของท่าน มันพร้อมพอหรือไม่ที่จะขับเคลื่อนนโยบายนี้ ต้องวิเคราะห์ในแต่ละปัจจัยแต่ละประเด็น แล้วถ้าพร้อมค่อยนำสู่การเสนอแล้วไปสู่การปฏิบัติ รวมถึงต้องมีคะเนผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วยว่า มันจะเกิดผลกระทบเชิงบวกหรือเชิงลบต่อใครอย่างไรบ้าง แล้วโอกาสที่จะเกิดเป็นไปได้แค่ไหน สุดท้ายในภาพรวมข้อที่ 3 ท่านต้องมาวิเคราะห์ว่า หากมันมีความเป็นไปได้จากปัจจัยต่างๆที่เราวิเคราะห์แล้วว่าข้อเสนอนี้นำสู่การปฏิบัติได้ ในภาพรวม ข้อเสนอเชิงนโยบายเหล่านี้มันจะนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาหรือต่อยอดหรือพลิกโฉมอะไรในงานนั้นๆ มันมีความใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือเปล่า มีการเท่าทันเทคโนโลยีหรือรองรับการเปลี่ยนแปลงไหมและตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างไร ต้องอธิบายความสัมพันธ์เหล่านี้ให้เห็นจึงจะครบองค์ประกอบ ง่ายไหมครับ ไม่ง่ายเนอะแล้วถ้ามีกี่ตัวชี้วัดครับที่ต้องทำเรื่องพวกนี้ ผมเสียงอ่อนแล้วนะ ใช้เสียงอ่อนลงมาจะได้เป็นกำลังใจให้ท่านด้วยนะครับ ไม่ง่ายนะครับแล้วเวลาที่เหลืออยู่ท่านต้องมาทำอะไรแบบนี้ให้ตอบให้ได้ทั้งหมด แต่วันนี้ผมว่าท่านเข้าใจแล้วแหละ คิดว่าน่าจะ น่าจะพอเป็นไปได้ใช่ไหมไม่ต้องตอบผมก็ได้นะครับแต่ท่านใส่หน้าก็คือคำตอบอยู่แล้วนะครับ มีคำถามไหมครับสำหรับข้อเสนอเชิงนโยบาย ให้เข้าองค์ประกอบพวกนี้นะครับ แม้จะบอกว่าไม่ต้องทำวิจัยแต่มันก็ยากเยอะเหมือนกันนะ มันไม่จำเป็นที่ทุกเรื่องต้องทำข้อเสนอเชิงนโยบายหรอกครับ แต่เมื่อผูกมาให้ก็ต้องทำ โอเค ถ้าไม่มีคำถามในส่วนของ performance ของภาคของจังหวัดถือว่าจบสิ้นเรียบร้อยครบทุกตัวชี้วัด